เอฟ ซี หายไปไหนหมดแล้วนะ อ๋อลืมเลยค่ะ ไม่มี เอฟ ซี นี่นา
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง พีจุกจิกผมนี่ทุกคน เห็นอะไรหรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณน้าน้ำนะครับ เอ็น บี น้ำบานเรซินซึ่งเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเราครับผมนะ นะต้องขอบคุณด้วยครับผมนะ เนี่ย เห็นอะไรหรือเปล่า อย่างสวยเพื่อนๆอยากรู้หรือเปล่าอยากรู้เดี๋ยวเปิดให้ดูเพื่อนดูครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาแกะพร้อมๆกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ มามามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ ฮันนะครับ เราเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นี่ นี่ครับนี่นะครับนะ ต้องขอบคุณอีกทีนึงนะครับนะนัมบานะครับผม เอ็น บี นัมบาเรซิ่งนะครับนะผมจะบอกว่า ไอตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะ ถ้าใครจะสั่งก็สั่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ นะนี่นี่นี่ นะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ด้วยนะครับนะผู้ใหญ่ใจดีก็ว่าได้นะครับนะ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก่อนนะครับนะ
Okay.
อันนี้ไม่เอาอันนี้ก่อนนี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ เอามาดูใกล้ๆนะ นี่ พันพัน อย่างสวยเพื่อนๆดูดิดูดิเดี๋ยวจะแกะ มีสติกเกอร์ด้วยครับนะ นี่ครับ เอ็น บี น้ำบานเรซซิ่งครับผมต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับนะหลายขอบหลายคุณแล้วเนี่ยนะต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งนะ นะครับนาน้ำนะครับนะที่ส่ง ที่ส่งอะไรมาก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้เพื่อนๆก็ยังยังไม่รู้ใช่ไหม นี่เปิดดูมาแทนแทน นี่ไก่นะครับ อันนี้ไก่คือจะเป็นรุ่นแรกของเขานะครับนะ รุ่นแรกของเขานะเนี่ยคือจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ นะครับ แกะออกมา อู้หู เพื่อนๆ กล่องไฟอะครับน้องๆอืมตราเอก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  มาดูครับนะ นี่ครับกล่องนี้คือผมจะบอกว่ามันไม่มีผลิตแล้ว นะครับในโลกนี้มีไม่กี่ร้อยตัวนะครับนะ ครับนะน้าเขาบอกว่ามีไม่กี่ร้อยตัวนะ ซึ่งผมก็ได้จากน้าเขามานะครับนะ ได้สปอนเซอร์มาก็ต้องขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับนะน้ำบาร์เรซซิ่งนะครับนะ นะก็จะเป็นตราแบบนี้นะกล่องครับนะ กล่องที่ใช้กับรถแข่งนะ ครับนะใช้กับรถแข่ง กล่องนี้คือหนึ่ง นะบอกว่าเอามาแล้วใช่ไหมแบตเตอรี่ต้องเต็ม นะครับพอ แข่งเสร็จหรือว่าขี่เล่นเสร็จต้องถอด กล่องออกมาทันทีนะครับนะ เพราะว่ามันจะกินแบตมากนะครับนะนี่มันจะมีไฟด้วย ไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวไฟแดงครับไฟเขียวไฟแดงก็ไม่รู้ว่ามันยังไงไฟเขียวคือยังไงไฟแดงคืออะไรกรรไกรตะไบค้อนกระดาษแห่นะครับเนี่ยมันมีมันมีรูเสียบหกรูเพื่อนๆเห็นไหม อ่ามีหกรู มันตรงรุ่นกับมีโอฟีโนนูโวนะมันตรงมันตรงรุ่นนะครับนะ กล่องนี้ราคาน่าจะสองสามพันอ่ะมีแน่นอนนะครับสองสามพันมีแน่นอนแต่ตอนนี้เขาเลิกผลิตอ่ะเพื่อนๆนะเขาเลิกผลิตใครที่อยากได้ผมก็ต้องข้อเสียใจด้วยนะต้องข้อเสียใจจริงๆเพราะมันไม่มีแล้วนะครับนะ มันไม่มีแล้วแล้วใครอยากได้ท่อนะครับนะใครอยากได้ท่อ เอ็น บี น้ำบานเร็กซิ่งนะครับนะก็ติดต่อเฟซพี่เขาไปได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แป๊บตรงนี้ โอเคนะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากได้กล่องอ่ะมันไม่มีแล้วนะมันไม่มีแล้วนะเพื่อนๆนะ ในโลกมีอยู่ไม่กี่ร้อยตัวจำชื่อนี้ไว้ดีๆน้ำบานเรซซิ่ง เอ็น บี น้ำบานเรซซิ่งแก่แต่เจ๋งนะครับน้องๆนะครับนะ ก็จะประมาณนี้คือผมมารีวิวประมาณนี้นะครับนะถ้าใครอยากดูนะครับถ้าใครอยากดูผมใส่ก็กดหนึ่งมา กดสองมา กดสามมามึงกดอะไรมาก็ได้เดี๋ยวกูใส่ให้ดูนะครับนะ โอเคก็จะประมาณนี้ สวยๆเลยนะครับโอ้โหนะ ไม่มีขายแล้วนะครับนะ ไม่มีขายแล้วนะคนที่โชคดีเท่านั้นจะได้และผมก็ต้องขอบคุณน้ำบานอีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่เป็นสปอนเซอร์หลักและก็สปอนเซอร์ใหญ่ให้ผมนะ ให้ทั้งท่อทั้งเสื้อทั้งกล่องน้ำนะต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมนะต้องขอบคุณจริงๆนะเออนะใครชอบคลิปนี้นะใครชอบคลิปแบบรีวิวแบบผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์นะคอมเมนต์เออนะคอมเมนต์มานะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ มายังไงมาจะเร็วสักแค่ไหนนะก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีนะครับนะลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึง